ส่วนของการรายงานตามระบบที่เราจะมีการใช้ในปีนี้นะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อลังลักษณ์มณีสิรินะคะ ชี้แจงกับทางเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะนำไปสู่การชี้แจงในส่วนของวิธีการรายงานต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สืบเนื่องจากว่าที่เมื่อวานมีการ ชี้แจงเขตในเรื่องของระบบรายงานที่ บอกว่ามีระบบ2ระบบคือ ระบบปักหมุดนะคะกับระบบ e-MES โดยในส่วนของปักหมุดเนี่ยที่บอกว่า เราจะใช้ข้อมูลจากระบบตรงนี้เพื่อนำมาพิจารณาโครงการกิจกรรมของเขต ที่ไปขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นในระยะแรกเนี่ยเพื่อใช้ประกอบการ ลงพื้นที่เชิงประจักษ์ซึ่งตรงนี้ เพื่อ ให้ มีความชัดเจนกว่านี้คิดว่า เราจะแจ้งการเกี่ยวกับระบบวิธีการรายงานเนี่ย อีกครั้งภายในวันศุกร์นี้แต่ ในวันนี้จะขอให้ทางอาจารย์กัญญาได้ชี้แจงเฉพาะระบบของการรายงานใน 24 ประเด็นก่อนคือระบบ e-MES นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอภายในสัปดาห์นี้นะคะจะให้ความชัดเจนในเรื่องระบบปักหมุดนะคะจะมีหนังสือแจ้งเขตนะคะ ค่ะ ก็ เรียนเชิญอาจารย์กัญญาอินสอนนะคะได้พูดถึงระบบ e-MES นะคะที่เป็นระบบการรายงานทั้ง 24 ประเด็นค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญอลังลักษณ์นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้เข้าร่วมประชุม ทุกท่านนะคะ จากเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ในช่วงสุดท้ายของการประชุมตรงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ การนำเข้าข้อมูลทั้งหมดนะคะ ทั้ง 24 ประเด็นนะคะ สู่ระบบ e-MES นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่เราใช้เป็นช่องทางสื่อสารในการนำข้อมูลต่างๆนะคะ ที่สำนักติดตามเนี่ยได้พัฒนาขึ้นนะคะ โดย ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นี้นะคะ ตัวระบบ e-MES เองเนี่ย ในรอบของ 12 เดือนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการประชุมชี้แจงในวันนี้ทั้ง 24 ประเด็นเนี่ยเราได้พัฒนาโดย ยังคงพื้นฐานนะคะของการติดตามตาม ถ้าทุกท่านที่คุ้นชินนะคะของการรายงานระบบ e-MES เนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการปรับระบบตามเครื่องมือหรือตามแบบติดตามของเรานะคะ โดยปีนี้เนี่ยเมื่อเราเก็บเครื่องมือเนี่ยออกแบบมาลักษณะของ 24 ประเด็นเนี่ยเราก็จะใช้รูปแบบของการติดตามตามประเด็นนั้นๆนะคะ ซึ่งถ้าภาพที่ พี่ๆน้องๆทางเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเป็นผู้นำเข้าอยู่แล้วเนี่ยก็จะเหมือนการติดตามตามตัวชี้วัดของทุกปีนะคะลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะในเบื้องต้นเดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าไปถึงการเตรียมการข้อมูลแล้วก็การใช้งานหรือว่าการนำเข้าข้อมูลโดยภาพกว้างนะคะเพราะว่าตัวระบบตัวนี้จะเปิดให้เรารายงานอีกทีเนี่ยก็คือในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะขออนุญาตไปที่สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะในเรื่องของ ข้อมูลที่จะนำเข้านะคะที่ตามแบบการติดตาม การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะที่สพฐ.ติดตามกับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือมี24ประเด็นนะคะแล้วก็4ด้านหลักๆโดยทั้ง24ประเด็นเนี่ยจะเชื่อมโยงหรือบูรณาการกับ สำนักต่างๆที่เกี่ยวข้องในการทำโครงการแล้วก็การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆทั้ง4นโยบายนะคะในเรื่องของนโยบายจุดเน้นของสพฐ.นะคะในเรื่องของ Quick Win ในเรื่องของมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งจะเป็นไปตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพุทธศักราช 2560 แล้วก็ในเรื่องของ Action Plan ของสพฐ.ที่ขับเคลื่อนไปยังเขตพื้นที่การศึกษาของปีงบประมาณ 2567 นะคะซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกประมวลเป็นประเด็นตาม 24 ประเด็นแล้วก็มีค่าเป้าหมายหรือว่ามีเกณฑ์ในการ ดูที่เขตจะต้องพิจารณาเพื่อนำเข้าข้อมูลอย่างเงี้ยแต่ทั้ง2วันน่ะทุกท่านก็จะได้ทราบดีอยู่แล้วว่าแต่ละประเด็นที่จะต้องพิจารณาหรือรับผิดชอบเนี้ยจะมีเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างนะคะซึ่งข้อมูลตรงนั้นนะคะก็จะเป็นส่วนที่จะนำเข้าสู่การเตรียมการเข้าสู่ระบบของ e-MES ในรอบ 12 เดือนค่ะ ในเรื่องของการเตรียมการหรือว่าหลักการของการรายงานการนำเข้าข้อมูลในระบบ e-MES นะคะจะมีหลักการ หลักๆอยู่5ขั้นตอนก็คือในเรื่องของการที่ เมื่อสักครู่เหมือนที่ได้กล่าวไว้แล้วก็คือ เมื่อเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้เห็นแบบเครื่องมือที่สำนักติดตามเนี่ยได้ส่งไปให้นะคะทั้ง 24 ประเด็นแล้วก็จะได้เห็นในภาพกว้างทั้งหมดว่าหลักคิดของการติดตามเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเป้าหมายของแต่ละตัวชี้วัดเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือมีการวิเคราะห์ดูคู่มือหรือว่าดูเกณฑ์แล้วก็ในเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารนะคะที่เกี่ยวข้องเอกสารที่เกี่ยวข้องคืออะไรก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวแบบฟอร์ม Excel ซึ่งหลายๆตัวชี้วัดเนี่ยจะเห็นว่ามีการนำเข้าข้อมูลที่จะต้องมีการอัปโหลดข้อมูลจากในระบบ อัปโหลดข้อมูลจากระบบลงไปเพื่อศึกษาแล้วก็กรอกข้อมูลเข้านะคะอันนี้ในส่วนที่1เขตพื้นที่การศึกษาจะต้องเตรียมข้อมูลและประเด็นเหล่านั้นแล้วก็ลักษณะของประเด็นตารางหรือว่า Excel ที่เราใช้เนี่ยมาประกอบการพิจารณาเพื่อเตรียมการแล้วก็กลับไปเก็บรวบรวมข้อมูลหรือวางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับประเด็นข้อมูลที่จะนำเข้าในระบบนะคะจากนั้นเนี่ยก็สามารถ นำข้อมูลหรือว่าการรายงานที่เราจะเตรียมการตั้งแต่เดือน มีนาคมถึงก่อนที่ระบบจะเปิดก็คือกรกฎาคมนะคะ ตรงนั้นก็คือสามารถที่จะเตรียมการในการที่จะนำเข้าข้อมูลหรือประเด็นเนี่ยไว้ก่อน เมื่อถึงการนำเข้าข้อมูลเนี่ยประเด็นทั้ง 24 ประเด็นเนี่ยหลักการของการนำเข้าข้อมูลเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สามส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนแรกก็คือในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลตามประเด็นข้อคำถามของตัวชี้วัดนั้นๆ หรือว่าประเด็นนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหัวข้อในการนำเข้าที่จะต้องกรอกผ่านระบบเลยนะคะ ที่ต้องเตรียมข้อมูลไว้แล้วการกรอกผ่านข้อมูลก็คือในเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในประเด็นนั้นๆ ที่เขตพื้นที่การศึกษาจะรายงานให้กับทางสปท.ทราบนะคะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของไฟล์รายงานหลัก ไฟล์รายงานหลักก็หมายถึงไฟล์ Excel นะคะ ที่ท่าน อัปโหลดที่ท่านดาวน์โหลดจาก ในระบบลงไปนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลนำเข้าข้อมูลตามประเด็นหรือตัวชี้วัดที่ต้องการให้เขตพื้นที่นำเรียนข้อมูลเข้ามานะคะ จากนั้นก็เมื่อดำเนินการเรียบร้อยก็อัปโหลดข้อมูลตรงนั้นเข้ามาที่ไฟล์รายงานหลักนะคะ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของไฟล์การแนบไฟล์หรือการอัปโหลดไฟล์เอกสารหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ตามที่แต่ละประเด็นที่ผู้รับผิดชอบหรือผู้กลั่นกรองเนี่ยได้นำเรียนท่านไปแล้วนะคะ เข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ของการนำเข้าข้อมูลว่าข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้ามาในระบบนี้ มีการสามารถอัปโหลดได้สมบูรณ์หรือไม่ หรือว่ามีการนำเข้าข้อมูลเนี่ยมีการอัปเดตหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของการรายงานผ่านระบบ e-MES ที่เราจะเป็นยึดหลักในแนวปฏิบัติในการดำเนินการให้ได้ครอบคลุม แล้วก็ให้ตรงกับเป้าหมายที่เราดำเนินการนะคะ โดยระบบ การรายงาน e-MES ในรอบ 12 เดือนนะคะ ของปีนี้เหมือนที่เราทราบก็คือการรายงานทั้ง 24 ประเด็นนี้เราจะรายงานเพียงครั้งเดียวนะคะ ก็คือในห้วงเวลาของตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2567 ถึง 15 กันยายน 2567 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปิดระบบให้ในการรายงานในช่วงของ ปีงบประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูในเรื่องของช่องทางของการรายงานนะคะ การจะเข้าสู่ระบบรายงาน e-MES ได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตให้ทุกท่านเข้าไปที่ตัวของเว็บไซต์สำนักติดตามนะคะ โดยที่จะมีเมนูระบบรายงานนะคะ ก็ให้เลือกที่ระบบ e-MES นะคะ แล้วก็เลือกที่หัวข้อการรายงานผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นะคะ ถ้าท่านไหนได้เข้าไปก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ activate ให้ท่านเข้ารายงานได้นะคะ แต่ว่าจะมีเมนูที่ให้ท่านเข้าถึงการรายงานผ่านตรงนี้นะคะ เมื่อในห้วงเวลาที่เปิดระบบแล้วนะคะ เมื่อท่านเข้าสู่การรายงานระบบผ่านตรงนี้เนี่ย หน้าจอของระบบเนี่ยจะให้ท่านทุกท่านเข้าสู่การล็อกอินนะคะ หรือว่าสมัครสมาชิกใหม่ ในการที่จะต้องเป็นผู้เข้ามารับผิดชอบในการรายงานนะคะ โดยตรงนี้ก็คือสามารถ ตัวแทนของผู้ที่รับผิดชอบนะคะ สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็สามารถอัปโหลด สามารถที่จะเมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะล็อกอินแล้วก็เข้ามารายงานได้นะคะ โดยลำดับถัดไปก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะของการรายงานผ่านระบบ e-MES เหมือนที่นำเรียนเมื่อสักครู่ก็คือในเรื่องของภาพรวมของระบบ e-MES เนี่ยจะมีความคล้ายกับ การแบบรายงานที่เราเคยใช้ใน ปีที่ผ่านมานะคะ โดยที่หลักการของการนำเข้าข้อมูลเนี่ยก็คือท่านสามารถเมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้ว ท่านก็เลือกที่แถบเมนูนะคะ เพื่อเลือกว่าสิ่งที่เรากำลังจะรายงานเนี่ยอยู่ในเมนูด้านใดนะคะในจอคือด้านอย่างเช่นด้านที่2คลิกเลือกประเด็นที่ 11 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลือกเข้าผ่านทางด้านซ้ายมือ จากนั้นเนี่ยระบบก็จะเข้าสู่การรายงานในประเด็นตามแบบติดตามนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตามหลักการก็คือเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขตพื้นที่ก็จะต้องกรอกข้อมูลผลการดำเนินงาน ทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะคะ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการ เหมือนที่พูดว่าเอกสารประกอบหลักนะคะในการอัปโหลดถ้าตัว ประเด็นที่เราพิจารณานั้นจะต้องนำเข้าข้อมูลที่เป็นในเรื่องของ Excel นะคะ ก็จะมีการอัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลนะคะเข้ามาได้ คือสามารถแก้ไขถ้าท่านอัปโหลดไฟล์ผิดท่านก็สามารถลบแล้วก็ เหมือนอัปเดตข้อมูลใหม่ได้นะคะ ลักษณะของการรายงานนะคะในภาพรวมของระบบ e-MES ก็จะเป็นภาพรวมประมาณนี้คล้ายๆกันในแต่ละทุกประเด็นนะคะ อยู่ที่ว่าความแตกต่างจะอยู่ที่ข้อคำถาม แล้วก็ แบบฟอร์มของแต่ละข้อกำหนดของตัวการประเมินนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของข้อพึงระวังนะคะในการที่ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการนำส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ e-MES นะคะ ปกติแล้วที่เราพบเจอก็คือในเรื่องของการที่ ใช้แบบฟอร์มนะคะอาจจะไม่ได้ดาวน์โหลดจากตัวระบบนะคะ อันนี้ก็อาจจะเกิดการ error หรือว่าส่งไม่สมบูรณ์นะคะ ก็อยากให้เขตพื้นที่การศึกษาเดี๋ยวเราจะแขวนแบบฟอร์มเมื่อท่าน ของแต่ละส่วนนะคะของแต่ละตัวชี้วัดนะคะ ก็คือให้ดาวน์โหลดนะคะแบบฟอร์มจากในระบบ แล้วก็การส่งนะคะในการตั้งชื่อไฟล์เอกสารแนบต่างๆ หรือว่าไฟล์หลักนะคะก็คือให้มีเอกสารแนบไม่เกิน 20 ตัวอักษรนะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยได้จัดเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนนะคะ ตามที่ส่งมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติที่อยากให้ทุกท่านให้ความสำคัญนะคะ ส่วนในเรื่องของข้อคำถามหรือว่าช่องทางของการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็สามารถดูความเคลื่อนไหวข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ในเรื่องของการ ชี้แจงหรือเรื่องของการดำเนินการรายงานผลนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์สำนักติดตามนะคะ ก็คือ evaobec.go.th นะคะ แล้วก็กลุ่ม LINE ในเรื่องของ e-MES นะคะ ที่เราใช้อยู่ก็คือแบ่งตามภูมิภาคนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปถามในช่องทาง ออนไลน์ต่างๆ ตรงนี้ได้นะคะ ในภาพรวมของการนำเข้าข้อมูลนะคะ ผ่านระบบ e-MES ในรอบ 12 เดือน ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
วิธีการรายงานผลการติดตามแล้วก็การประเมินผลโดยผ่านทางระบบ e-MES นะคะ มีข้อคำถามว่า มีสองคำถามนะคะคำถามแรกคือจะมีคู่มือการใช้งานให้ทางเขตไหมคะ อีกข้อมูลข้อคำถามหนึ่งถามว่า ไฟล์หลักฐานในแต่ละประเด็นที่จะนำเข้าสู่ระบบ มีการกำหนดจำนวนไฟล์หรือขนาด หรือไม่นะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์กัญญาอินสอนนะคะผู้อำนวยการกลุ่มติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชี้แจงในประเด็นนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะในส่วนของตัวคู่มือนะคะเดี๋ยวทางทีมระบบนะคะจะทำคู่มือแขวนไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักติดตามนะคะแล้วก็ในเบื้องต้นนะคะขอประชาสัมพันธ์นะคะว่าทางสปท.นะคะได้มีหนังสือไปยังเขตพื้นที่การศึกษานะคะในการที่ทีมพัฒนาระบบเนี่ยอยากได้เครือข่ายของการพัฒนาระบบแล้วก็การอบรมพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการรายงานระบบ e-MES นะคะเราส่งหนังสือไปให้ท่านมอบหมายผู้รับผิดชอบเป็นแอดมินระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะโดยที่สามารถ นำส่งเข้าสู่ เมื่อไม่ได้หนังสือนั้นนะคะนำส่งตัวแบบฟอร์มของการมอบหมายนะคะสู่อีเมลของ emes obec 20221นะคะ @gmail.com ภายในวันที่8มีนาคมนี้นะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นเครือข่ายในการที่จะสื่อสารทำความเข้าใจในเรื่องของการรายงานผ่านระบบ e-MES นะคะแล้วก็ มีคำสั่งในการเป็นคณะทำงานนะคะร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการ ขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็การใช้งานในการติดตามของสปท.นะคะอันนี้ขอแจ้ง ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นนะคะส่วนข้อคำถามที่2นะคะของการแนบไฟล์นะคะ ในการแนบไฟล์อยากให้แต่ละเขตพื้นที่การศึกษานะคะศึกษาประเด็นแล้วก็ความสอดคล้องทั้งหมดของประเด็นต่างๆที่ตัวเองจะต้องนำเข้าข้อมูลนะคะแล้วก็ให้นำเข้าข้อมูลเนี่ยในเชิงของการที่ เขาเรียกว่าให้เข้าใจง่ายแล้วก็สื่อสารตรงกับประเด็นที่เราอยากสื่อสารกับผู้กลั่นกรองหรือผู้ประเมินนะคะโดยที่ แต่ละไฟล์เนี่ยแต่ละประเด็นน่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แต่ละประเด็นที่ซึ่งระบุไว้อยู่แล้วว่าเอกสารแนบเป็นอะไรในประเด็นนั้นๆนะคะเขาจะบอกอยู่แล้วว่าแนบไฟล์ในยกตัวอย่างเช่นตัวชี้วัดที่1มีอยู่ด้วยกัน3เอกสารที่ต้องแนบก็ให้ประกอบมาเป็น3เอกสารนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ครบตามประเด็นนั้นใน1ส่วนแต่ว่าแต่ละไฟล์เนี่ยก็จะเราอาจจะ จำกัดขนาดของไฟล์นะคะประมาณ20 เมกนะคะในส่วนนั้นแต่ว่าตรงนี้ก็ดูอีกทีว่าในส่วนของการพื้นที่ของการรายงานหรือผู้นำเข้าข้อมูลนะคะในส่วนของฝ่ายระบบก็จะดูในความสอดคล้องเหมาะสมแล้วก็จะนำเรียนสื่อสารในเบื้องต้นของการ ในข้อเขาเรียกว่าเมื่อเรานำใช้ข้อมูลเนี่ย นำเข้าสู่ระบบเนี่ยเมื่อมีประเด็นปัญหาอะไรทางทีมก็จะ support แล้วก็แก้ไขต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ e-MES ทีมต้องมีทีม ICT ร่วมด้วยหรือไม่ โดยเบื้องต้นที่กำหนดไปอะค่ะ เราจะมุ่งพัฒนาออกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนของการที่ต้องการให้ผู้รับผิดชอบเนี่ยสามารถมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการใช้งาน ICT เพราะว่าระบบของการรายงานตรงนี้เราต้องใช้ ช่องทางของการสื่อสารนะคะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการปรับในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการติดตามให้รวดเร็วแล้วก็สอดคล้องนะคะ อันนี้ก็ขอหนึ่งท่านนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของ ICT นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านหลักก็คือเป็นผู้รับผิดชอบของกลุ่มแผนนะคะ ขอตอบเป็นข้อๆแล้วกันนะคะที่เห็นบนหน้าจอนะคะ ก็คืออันนี้สอบถามนะคะ การรายงานและเอกสารที่นำส่งในระบบ e-MES นำเข้าครั้งที่2เท่านั้นใช่ไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือที่นำเรียนไปในตัว e-MES ที่สักครู่นะคะ ที่ได้ชี้แจงไปก็คือตามแบบนะคะ ตามแบบของ 24 ประเด็นนำเข้าครั้งเดียวนะคะ ในช่วงของกรกฎาถึง สิงหา ที่กำหนดไว้นะคะ อันนั้นคือนำเข้าครั้งเดียวนะคะ 24 ประเด็นนะคะ แล้วก็ ข้อคำถามถัดไปนะคะ ในเรื่องของ ตัวปักหมุดนะคะ จริงๆแล้วในลักษณะของการที่จะชี้แจงในเรื่องของการปักหมุดเนี่ยทีมพัฒนาระบบเองเนี่ยก็สามารถดำเนินการที่จะชี้แจงกับเขตได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้ให้ความชัดเจนของท่านในวันนี้ด้วยเรายังผ่านกระบวนการอีก2ขั้นตอนนะคะ ก็คือในขั้นตอนแรกก็คือในช่วงบ่ายนี้นะคะ ทีมพัฒนาระบบเนี่ยจะนำเรียนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกับผู้บริหารระดับสูง เพื่อให้ดูให้พิจารณาในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าท่านมีข้อสั่งการเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ อันนี้ในประเด็นที่1ประเด็นที่2นะคะ ก็มีในเรื่องของการที่เราพูดคุยกันนะคะ กับสำนัก นโยบายและแผนนะคะ ในเรื่องของการนำเข้าแผนข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษาในประเด็นนี้เรามองว่าบางมิติเนี่ยมันมีความสอดคล้องใกล้เคียงกัน อันนี้เราอาจจะพิจารณาในอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการลดภาระของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ฉะนั้นต้องขออภัยทางเขตพื้นที่การศึกษาด้วยว่าเราขออนุญาต หารือแล้วก็พูดคุยใน2ประเด็นนี้ให้ชัดเจน เพื่อทางเขตเองเนี่ยจะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อน แล้วก็จะได้ลดข้อกังวลในเรื่องของการที่จะนำเข้าข้อมูลในส่วนที่ไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถนำไปใช้หรือก่อประโยชน์ที่เป็นจริงกับเขตพื้นที่การศึกษาได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ทางทีมระบบก็จะพยายามนะคะเร่งนำเรียน เนื้อหาหรือว่าการสื่อสารกับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยให้ชัดเจนให้แล้วเสร็จก่อนการเปิดระบบนะคะ โดยที่ในการพิจารณาในการเปิดระบบเนี่ยเราเองทางสตผเองก็ได้ปรึกษากับท่านผู้บริหารนะคะ ว่าถ้าในการชัดเจนหรือการสื่อสารกับเขตเนี่ยมีระยะเวลาน้อยนะคะ เราก็จะขยายเวลาของการรายงานและการนำเข้าข้อมูลที่ชัดเจนต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ขออนุญาตนำเรียนเป็นภาพรวมนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นกระบวนการของการทำงาน แล้วก็การที่ทั้งทางสตผแล้วก็ทางเขตพื้นที่จะได้ดำเนินการร่วมกันในการรายงานผลการดำเนินงานในปีงบประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับเรื่องของระบบนะคะ มีการถามว่าในช่องทางการรายงานน่าจะเป็นหมายถึงระบบ e-MES นะคะทั้ง 24 ประเด็น เป็นช่องทางเดียวกันไหมนะคะ เพราะว่า ในแต่ละปีที่ผ่านมาอาจจะมีการรายงานแยกเนาะในส่วนของมาตรฐานหรือในส่วนของตัวชี้วัดที่เป็นนโยบายกับตัวชี้วัดที่เป็นตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติการนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์กัญญาอินสอนค่ะตอบในประเด็นนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนำเรียนในที่ประชุมนะคะในปีงบประมาณนี้ค่ะทั้งในเรื่องของมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็การติดตามตามตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการนะคะเราบูรณาการเครื่องมือเป็น1เครื่องมือแยกเป็น24ประเด็นนะคะฉะนั้นในมือของทุกท่านนะคะที่มี24ประเด็น อันนี้คือรวมแล้วบูรณาการตัวชี้วัดแล้วนะคะซึ่งถ้าท่านไหนนะคะมีคู่มืออยู่นะคะในส่วนหน้าเนี่ยจะมีการบอกว่าประเด็นที่เรากำหนดในการติดตามครั้งนี้ตามแบบเครื่องมือน่ะสอดคล้องกับประเด็นตัวชี้วัดใดของมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและ ตัว ชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการนะคะอันนี้ท่านสามารถเหลือบแลดูประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็นำเข้าสู่ระบบ e-MES เพียงระบบเดียวนะคะตามประเด็นตัวชี้วัดนั้นได้เลยนะคะฉะนั้นในปีนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยอาจจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อนำเข้าข้อมูลทั้งสองส่วนนะคะในเรื่องของบทบาทของเจ้าหน้าที่กลุ่มอำนวยการที่รับผิดชอบมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ในเรื่องของการเป็นแอดมินระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ตรงนี้ขออนุญาตเบื้องต้นนำเรียนอย่างนี้นะคะท่านว่าจริงๆแล้วในการที่นำเข้าข้อมูลในตัว e-MES นะคะผู้ที่รับผิดชอบโครงการเนี่ย แต่ละประเด็นนะคะสามารถนำเข้าได้เหมือนทุกปีก็คือท่านไหนที่เขตพื้นที่การศึกษาบริหารจัดการให้เป็นเรื่องรับผิดชอบของกลุ่มงานใดหรือว่าเจ้าหน้าที่ใดในเขตพื้นที่การศึกษานะคะก็สามารถนำเข้าข้อมูลในระบบได้เลยแต่ในส่วนที่ทางสพทนะคะนำมีหนังสือในการรับผิดชอบของการเป็นแอดมินระดับเขตพื้นที่เนี่ยเราต้องการให้มีผู้รับผิดชอบหรือมีการสื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกันในเชิงภาพรวมนะคะท่านก็เลยขอเป็นตัวแทนของในส่วนที่เกี่ยวข้องของในสองส่วนนี้ก็คือผู้ที่มีองค์ความรู้ทั้งสองด้านเนี่ยค่ะเราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องอยู่ในกลุ่มงานใดนะคะอันนี้อยู่ที่การบริหารจัดการของเขตพื้นที่การศึกษาในการมอบหมายในการดูแลในเรื่องของการเป็นแอดมินระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
จากปัญหาที่ผ่านมาคือปีที่แล้วนะคะ คือเรารายงานในระบบแล้ว แต่ว่าบางทีเรา เอกสารหลักฐานนะคะ อาจจะไม่ครบถ้วน บางทีเราผลการประเมินเราอาจจะได้5นะคะ แต่พอเอกสารหลักฐานบางอย่าง อาจจะไม่ครบนะคะ บางประเด็นนะคะ ก็เลยทำให้ผลการประเมินของเรา ไม่ได้ตามที่เจ้าของประเด็นเขา รายงานผลมานะคะ อยากจะให้มี ระบบนะคะรายงานผลแจ้งให้ทางเขตทราบว่าการรายงานข้อมูลของเราอ่ะครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะคะในประเด็นต่างๆว่าสมมติว่า1 ถึง 24นะคะเรามีประเด็นไหนบ้างที่ว่าเอกสารรายงานเราไม่ครบถ้วนนะคะอยากจะให้มีระบบนี้แจ้งกลับมาที่เขตพื้นที่การศึกษาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะในเรื่องของระบบเดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์กัญญาอินสอนนะคะ
ค่ะขอบคุณในข้อคำถามของท่านอาจารย์นะคะนำเรียนอย่างนี้นะคะในตัวระบบเนี่ยเราในการแนบไฟล์หลักฐานนะคะเราจะใส่เป็นชื่อตามประเด็นที่แต่ละ ประเด็นที่จะต้องนำเข้านะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดูในคู่มือนะคะ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะคะเช่นสมมติว่าในตัว ชี้วัดประเด็นที่1นะคะประเด็นที่1เอกสารที่ต้องนำเข้าเนี่ยคือตารางที่ 1.1 แล้วก็ตัวอย่างเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ย bullet ของการที่ระบบดีไซน์ให้เนี่ยก็จะเป็น3ช่องในการที่ท่านจะนำเข้าข้อมูลมานะคะพอนำเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวระบบอ่ะจะ pop up ขึ้นมาเลยว่าระบบว่าข้อมูลของท่านเนี่ยเข้ามาในระบบแล้วหรือยังอันนี้อาจจะต้องขออนุญาตเป็นทางผู้ที่นำเข้าข้อมูลนะคะตรวจสอบว่าพอ pop up มาแล้วเนี่ยเมื่อมันขึ้นว่าคุณสามารถบันทึกข้อมูลได้แล้วเนี่ยลองเข้าไปดูว่า รายชื่อที่ปรากฏในระบบอะค่ะข้อมูลนั้นนำเข้าแล้วหรือยังอันนี้ค่ะถ้านำเข้าแล้วเนี่ยค่ะไม่ต้องกังวลว่า จะทางสพฐจะไม่ได้รับข้อมูลของ ที่ท่านส่งเข้ามาแต่คราวนี้ประเด็นที่ท่านทางเขตอะจะกังวลก็คือเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ครอบคลุมครบถ้วนเนี่ยอันนี้ต้องขออนุญาตว่ามันจะอยู่ในประเด็นหรือว่าเนื้อหาที่ท่านแนบเข้ามาในเอกสารซึ่งอันนั้นอาจจะต้องเป็นในเรื่องของการในช่วงของการกลั่นกรองประเมินของผู้ที่ดูแลตัวชี้วัดนั้นๆแต่ในเบื้องต้นของการนำเข้าสู่ระบบเนี่ยค่ะระบบจะตรวจเช็คให้ท่านอยู่แล้วว่า ตรงเนี้ยเมื่อท่านนำเข้าระบบบอกว่า complete ท่านเปิดเข้าไปดูข้างในในตัวระบบอะเห็นชื่อไฟล์ของตัวเองแล้วยังถ้าเห็นแสดงว่าอันเนี้ยส่งเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่เห็นต้องรบกวนให้ทางเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ browse แล้วก็อัปโหลดข้อมูลเข้ามาใหม่นะคะขอบคุณค่ะ